สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้วัวได้กินหญ้าค่ะทุกคนค่ะ สาวภูไทกับพ่อบ้านไปตัดมาได้หนึ่งรถกระบะเลยนะคะ ได้กินอิ่มๆ อิ่มน้ำสำราญค่ะทุกคน แม่ศรีนวลก็คงอยากจะบอกว่าโอ้อยากกินแบบนี้ทุกวัน หญ้าสวยๆอ่อนๆเลยค่ะ แซ่บบ่ท้อง นี่ทุกคน โอ้ย เป็นตาสะอ่อน หญ้าสวยมากค่ะ อยากมีให้วัวได้กินแบบนี้ทุกวัน ไปตัดตั้งแต่เช้า เพิ่งเสร็จ อ่า ประมาณสี่โมงเช้าค่ะทุกคน ไปตั้งแต่หกโมงเช้านานมาก ได้มาหนึ่งคันรถค่ะทุกคน นี่ก็ให้กินไปแล้ว รอบสองรอบแล้วนะคะ แซ่บบอกสีนน แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> มันก็คือไม้มาอยู่ได้มันกะ ได้เล่มหญ้า อย่าดึงไปหลายเฮ้ย ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะทุกคนค่ะ ก็มีบางวันที่ฝนตกบ้างเนาะ มันก็เลยพอชุ่มชื้นนะคะ วัวก็เลยได้กินหญ้าค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย อยากให้มีหญ้าแบบนี้ทุกวันค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศคอกให้ดูอีกเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ สาวภูไทก็กำลังจะไปหยอดน้ำกรดนะคะ ยังไงยังไงก็ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของสาวภูไทให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ